ตีห้าห้าสิบครับ เรามาอยู่ บน ยอดที่เรียกว่าพูนฮิลนะครับ จุดสูงสุดที่เราจะใช้ในการชมวิว เทือกเขาของแนวของ อันนาปุรณะนะครับ ฝั่งนู้นพระอาทิตย์ขึ้นครับ ยอดแหลมนั้นคือฟิชเทลครับ มัชชาคุชาเล ยอดสูงนี้ อ่าคือยอดอันนาปุรณะหนึ่งเสานะครับ แล้วก็ยอดใหญ่นั้นอ่าเป็นยอดอะไร คีรีสักอย่างจำไม่ได้แล้วครับ ฝั่งนู้นข้างหลังอันเป็นอันนาปุรณะสองครับ ยอดใหญ่นี้ อ่าเป็นยอดที่สูงที่สุดของที่นี่นะครับ เป็นยอดเดียวที่สูงกว่า แปดพัน กว่าเมตร อ่าชื่อจำไม่ได้ครับลงท้ายด้วยคีรีเหมือนกันครับ อ่า นี้อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของ ของ อ่าทางด้านทิศเหนือนะครับ บน บนร่องเขาเนี่ยครับจะเป็น แนวแม่น้ำใหญ่นะครับ ไหล ลง สู่อินเดียเหมือนกัน ครับ กลุ่มนักท่องเที่ยวครับ นักท่องเที่ยวเต็มยอดเขาเลยครับ แล้วก็ข้างบน หอคอย เบียดเบียดขึ้นไปแล้วครับ ถ่ายรูปกัน เดี๋ยว คิดว่าที่นี่เพียงพอแล้วครับสำหรับการ เก็บบรรยากาศ เดี๋ยวรอดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีครับ สว่างมาเต็มทีแล้ว อ่า ตอนนี้ ตีห้าห้าสิบแปดแล้วครับ โอเคครับ หวังว่าจะชอบกันครับ สวัสดีครับ